รปบรับบบรับองแสงมิดเิเ็ดเเงินมาแทงไ้ออออันเยด้แล้วดเอันเปิอีกโอ้หเขาเห็นเราจะไปจะได้หงเอานี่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 เนีแม่ไละใส่สโอ้ยสองสอพี่้องส 3 2 1 3 2 1 3 2 1